ราศีสิงห์ราศีกันเลยค่ะ
อ่า
ราศีกันเดือนธันวาคมประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ คนราศีกันเป็นอย่างไรกันบ้าง เรามาดูกันเลยค่ะ คนราศีกันเป็นคนดาวพุธนะคะ ดาวพุธนี่ความคิดปฏิภาณไหวพริบ การเจรจานะคะ ก็มาดูกันค่ะว่าในเดือนธันวาคมนี้ให้คุณให้โทษในช่วงไหนอย่างไรกันบ้าง เรียนเชิญอาจารย์เลยค่ะ
คนราศีกันนะครับตอนนี้ดาวดาวตัวเองอะไปหาเงินเนาะ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
หาได้ไหมดีกว่า จะบอกว่าเป็นช่วงเวลาที่ได้นะ
ค่ะ
อ่าได้เพราะนวางสำเร็จสูงครับเรื่องการเงินนะ
ค่ะ ค่ะ
เพียงแต่ว่าตัวเองอ่ะนิ่งไปหน่อย
อืม
นะครับอย่าให้ตัวเองมาบดบังแล้วกัน
ค่ะ
นะครับอย่าให้ตัวเองมาบดบังตัวเองนะครับแล้วก็จะสำเร็จมีโอกาสสำเร็จสูงมากเลย
ค่ะ ค่ะ
นะโดยเฉพาะเรื่องตัวเองที่ไปเป็นตัวเองเป็นการงานของตัวเอง
เป็นการงานของตัวเองใช่ค่ะ
แต่งั้นงานของตัวเองเนี่ยจะสำเร็จสูงมาก
จะสำเร็จค่ะ
ครับ
ค่ะ
นะครับวันที่หนึ่งถึงวันที่หกนะ
ค่ะ
นะครับแล้วพอวันที่วันที่เจ็ดเนี่ยดาวอังคารเขาย้ายไอ้ดาวดาวพุธเขาย้ายแล้ว
ดาวพุธย้ายค่ะ
นะย้ายไปอยู่ราศีพิจิกนะครับคนราศีกันน่ะจะแข็งแกร่งมากเลยเพราะว่าวันนั้น
ค่ะ <laughs>
ในช่วงเวลาเนี้ยที่ดาวดาวพุธไปอยู่พิจิกถึงวันที่ยี่สิบแปดเนี่ยนะครับ
ค่ะ
เขาได้อุดมเกณฑ์อาจารย์อ่า
อ่า
ดังนั้นน่ะเขาจะถ้าประคับประคองการสื่อสารทุกอย่างประคับประคองความสัมพันธ์ดีๆนะครับอย่าทะเลาะเบาะแว้งนะ
ค่ะ คิดว่า
เขาจะเขาจะสำเร็จสูงมาก
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
โดยเฉพาะวันที่คือดาวมันเอื้ออำนวยอะครับอาจารย์
อืม
ตั้งแต่วันที่เจ็ดไปจนถึงวันที่สิบ สิบห้าเนี่ย
สิบห้า ค่ะ
นะครับเป็นช่วงมหาเสน่ห์เลยเขาเรียกว่ามีเมตตามหานิยม
โอ้ มันจะมหานิยมค่ะ
ไปที่ไหนใครก็หลงใครก็รักครับ
ค่ะ
นะครับมีเมตตามหานิยมมาก
ค่ะ
นะครับแล้วก็โดยเฉพาะวันที่สิบสาม สิบสี่เนี่ยเป็นเกษตรเป็นอุดด้วยทับตัวเองด้วยในนวางย่อมสำเร็จสูงมากนะครับนะดังนั้นคนราศีกันเนี่ยช่วงนี้ตัวเองดี
ใช่ค่ะอาจารย์ค่ะ อ่า
นะ
ค่ะ
ถึงลำบากก็ดี
ก็ดี
ถึงลำบากก็ดีนะครับถึงลำบากก็ยังอยู่ดีแล้วก็วันที่สิบหกถึงวันที่ ยี่สิบ
ยี่สิบ
อยู่ในอสีติธาตุแบบสมบูรณ์
โหย สมบูรณ์ก็คือ
นะครับโดยเฉพาะวันที่สิบเจ็ด
ร้อยเปอร์เซ็นต์
สิบแปด สิบเก้า
ค่ะ
วันที่สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบเนี่ยได้วรโคตรนวางเข้าไปอีก
โหยิ่งยิ่งส่งผลเป็นทวีคูณ
นะ ดังนั้น ดาวเหมือนไม่มีอะไรไม่มีตำแหน่งไม่มีอะไรแต่มันดัน
ค่ะ แต่ว่ามีพลัง
มีพลังมาก
มีพลังมาก
ดังนั้นก็ต้องทายอย่างนี้ครับว่าคนราศีราศีกัน
ใช่ค่ะ ค่ะ
ในช่วงวันที่ วันที่หนึ่งจนถึงวันที่ยี่สิบเนี่ย
ค่ะ
คุณเข้มแข็งมาก
ค่ะ
นะครับ แล้วพอวันที่ยี่สิบเอ็ดไปแล้วนะครับ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองเนี่ย
ค่ะ
ดาวดาวตัวคุณจะหมดกำลังครับ
เออเออเออ
นะครับ ถึงจะเป็นถึงจะเป็นอุดมเกณฑ์นะแต่ก็หมดพลังไป
ค่ะ
ความสำเร็จยาวๆแบบนี้มันเลยทำให้วันที่ยี่สิบสามถึงวันที่ยี่สิบหกมีโอกาส มีโอกาสที่ ที่ความ ความ เขาเรียกอะไรอ่ะสปอตไลท์ส่องมาทั้งเดือนอ่ะมาส่องมายี่สิบวันอ่ะคุณอาจจะมีการหลงคำเยินยอ ถ้าคุณไปไปหลงละเลงกับคำเยินยอนะ วันที่ยี่สิบสาม ยี่สิบถึงวันที่ยี่สิบแปดอ่ะคุณเจ๊กอักแน่เลย
เออค่ะค่ะ
นะครับดังนั้นเนี่ยอย่าหยิ่ง
ค่ะ ค่ะ
คนราศีนี้นะครับคนราศีกันห้ามหยิ่งโดยเด็ดขาด
ค่ะ
ถ้าคุณเกิดไปวางความหยิ่งทะนงตนนะฮะ คุณจะโดนบูลลี่หนักมากในวันที่ยี่สิบสามถึงวันที่ยี่สิบแปด
ค่ะค่ะ
ต้องต้องบอกแบบนี้ว่า เอ่อยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบแปดถึงวันที่ยี่สิบแปดเนี่ย
ค่ะ
ช่วงเวลาเนี้ย โดยเฉพาะวันที่ ยี่สิบ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดนะ
ค่ะ
พลาดซีนเดียวตาย
อ๋อค่ะอาจารย์
ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดนะพลาดสมมุติว่าคุณเกิดไปเผลอ
ค่ะ
ไป พูดจาไม่ดีกับคนบางคนน่ะ
อืม
มันอาจจะมีกล้อง
แค่นิดเดียวอ่ะ
กล้องวิดีโอของใครถ่ายพอดีเลย
อ๋อ จบเลย
จบเลยพลาดนิดเดียวพลาดนิดเดียวตาย
จบเลย ค่ะ
นะครับดังนั้นขอแค่นี้แหละ
วันที่เท่าไหร่นะคะอาจารย์ย้ำอีกที
ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด
ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดคนราศีกันนะคะต้องระมัดระวัง
นะความหยิ่งทะนงตนของตัวเอง
ค่ะค่ะ
ความบ้ายศบ้าตำแหน่งของตัวเอง ทำความเสื่อมเสียให้ตัวเองได้
อ่านะคะ
นะครับ
ให้ระวังนะคะ
แล้วพอวันที่ยี่สิบเก้าไปแล้วเนี่ยนะครับอ่า ราศีกันก็ได้อุดมเกณฑ์อีกนะคิดดูนะมันดวงมันดีขนาดไหนดาวผู้เป็นป่า
อืมค่ะ อืม ได้อุดมเกณฑ์น่ะ
แต่ได้อุดมเกณฑ์มาคุ้มครองนะครับนะครับดังนั้นเป็นการข้ามปีที่มีความสุขครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะนะคะ
แล้วตอนนั้นเนี่ย วันวันที่ยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบเอ็ดนะฮะ ให้ระมัดระวังเรื่องนี้ครับถ้าผู้หญิงต้องให้ระวังมาก อย่าเสียตัวโดยใช่เหตุครับ
อ๋อ
ในวันปีใหม่
ค่ะ
จะได้เลย
อ่าอย่าเสียตัวโดยใช่เหตุนะ นะครับเพราะวันนั้นเนี่ยมันมีโอกาสที่คุณจะ ปีใหม่ให้ของขวัญอะไรเงี้ย
<laughs>
นะครับ
ค่ะ
นะอย่า เพราะว่ามันไม่ดีหรอกนะครับเรื่องนี้ต้องเก็บเอาไว้
อื
นะครับ
มค่ะอาจารย์
นะครับโอเค
อ่ะ
ก็เรื่องตัวเองจะเป็นอย่างนั้น
เรื่องตัวเองเป็นงั้น
แต่นี่พอมันเรื่องอย่างเงี้ยผมก็ขอทายไปพร้อมกับเรื่องการงานเลย
อ่ะ ได้เลยค่ะ
นะเรื่องการงานนี่จะเป็นดาวพุธเหมือนกันนะครับดาวพุธ
อืมอืมอืมใช่ค่ะ
ก็วันที่วันที่สองถึงวันที่หกเนี่ย ดาวการงานส่งผลดี
ค่ะ ค่ะ
นะครับก็ให้ทำ แล้ว จริงๆวันที่เจ็ดก็ไม่ได้เสียอะไรเจ็ดถึงวันที่ยี่สิบ
ค่ะ
ยี่สิบเลยเนี่ย งานที่คุณทำจะได้การยอมรับ
ยอมรับ
นะครับ
ค่ะ
จากมหาชนนะฮะ
อ๋อ
นะอิจฉาคนราศีกันมากเลย
ใช่ค่ะ
เนี่ยทำแล้ว
ตุลพิจิก
ทำอะไรก็ แม่เป็นข่าวไปหมด
อ่าค่ะ
นะฮะ นะครับถ้าเกิดใครต้องการประชาสัมพันธ์งานตัวเอง คนราศีกันนะให้ทำวันที่เจ็ดถึงวันที่ยี่สิบ
ค่ะ
นะครับทำไปเลยในช่วงเวลานี้ จะไปจ้างอินฟูมาโฆษณาจะไปจ้างใครมารีวิว
ได้หมด
ให้รีบทำในช่วงนี้เลย
ค่ะ
นะครับเป็นช่วงเวลาแห่งการประชาสัมพันธ์เลยนะครับ
ค่ะค่ะ
นะครับแล้วก็ใครอยู่บ้านก็อย่าอยู่เลยครับออกมา
อ่ะออกมา
ออกมาสร้าง สร้างคอนเทนต์ให้ตัวเองนะครับแล้วใครทำคอนเทนต์อะไรก็รุ่งครับโดยเฉพาะคนคนราศีกันนะทำช่วงนี้รุ่งเลย
<laughs> ค่ะ ค่ะ
นะครับก็ขอให้ประสบความสำเร็จ
ค่ะ ค่ะนะคะ
มีเรื่องน่าห่วงแค่ตอนวันที่ยี่สิบสามถึงยี่สิบแปด
ค่ะ
นะครับว่างานของคุณอ่ะอาจจะถูกบูลลี่ได้นะครับ
อ่าค่ะ
แล้วจากนั้นไปก็ยังดีครับดีข้ามปีครับเรื่องงาน
ก็ดีอ่าค่ะดีข้ามปีนะคะ
ดีข้ามปีเรื่องงานนะครับ
อ่าเยี่ยมมาก
ครับ
ค่ะอ่ะเรื่องงานไปแล้วคู่ครองสักนิดนึง
คู่ครอง
สักนิดนึง
นะครับก็เป็นดาวพฤหัสเนาะ
อ่าดาวพฤหัสค่ะ
ดาวพฤหัสเนี่ยมาให้คุณกับคุณนะ
อืมอืมอืมค่ะ
ดาวพฤหัสมาให้ความสำเร็จกับคุณเนี่ย มาตั้งแต่เดือนที่แล้วทั้งเดือนเลย
ใช่ค่ะ
แล้วคนราศีกันเนี่ย เอ่อ คู่ครองเนี่ย ช่วยเหลือคุณเยอะมากคู่หุ้นส่วนคู่กรณีเขาศรัทธาในตัวคุณนะ นะครับ แต่พอหลังวันที่หกไปแล้วอะครับ ดาวคู่จะต้องไปกลับไปทำงานให้
อื
นะครับ
ม
แต่งานที่ทำอะ ได้ครึ่งเสียครึ่ง
ได้ขึ้นสิขึ้นค่ะ
อาจจะเสียเกินครึ่ง นะครับ
<laughs> ค่ะ
เรียกว่า ความเสื่อมศรัทธามันมา
อ
มันเป็นืป่าครับอาจารย์
มอืมใช่ค่ะ
นะครับดังนั้นงานมันขัดแย้งนะ
เป็นประ อืมอืมอืม
ว่าวันที่หก นะครับ
อืมอืมอืม
วันที่หกเรื่องคู่
อืมอืม
เรื่องคู่ครองเรื่องหุ้นส่วนเนี่ย
อืมอืมอืม
เขาจะทำให้งานเสียศรัทธา
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
นะทำให้งานเสียศรัทธา
อืมอืมอืม
แต่ตัวคุณเองเนี่ยจะทำให้งานเกิดศรัทธา
อื
อ๋อค่ะมาจากตัว
อ่
ม
เอง
าอ่าต้องระมัดระวังแบบนี้
ต้องระวังหน่อยนิดนึงนะคะ
แต่ว่าแปลว่าอะไร ใช้คนอื่นทำไม่ได้
เอ
<laughs>
ต้องทำเองจะดิวจะดิว
ค่ะ
influ ก็ต้องดิวเอง
อืม
ค่ะ
เชื่อใจวางใจหุ้นส่วนไปทำเจ๊ง
ค่ะ
อืม
นะคะ
โอ้ยขนาดกันเลย
อันนี้คือคนราศีกันนะคะ ก็ครบถ้วนนะคะ คนราศีกันนะคะ
มีคน
ก็
การเงินซะหน่อยไหมการ
นะคะ
การ
เงิน
อ่ะอ๋อการเงินคนราศีกันค่ะ
เงินจากการเงินค่ะ
การเงิน
ดาวศุกร์ค่ะอาจารย์ขา
นะฮะ การเงินเนี่ย
เอ่อ
มีแต่รายจ่ายเออเมื่อกี้ไม่ทักก็ดีแล้วยี่สิบอะครับ
ค่ะ
พอยี่สิบแล้วอ่ะ ก็จะเริ่มหาเงินได้นะครับ
อืม
ผมก็ยังสงสัยอยู่เหมือนกันนะว่าจะหาเงินในช่วงวันหยุดยาวแบบนี้ได้ยังไง
ค่ะ
นะครับก็อาจจะเป็นไปได้ว่าถ้าเกิดคุณมันอาจจะเป็นช่วงลงทุนของคุณก็ได้
มีช่องทาง ค่ะค่ะ นะคะ
นะครับ นะฮะ
ค่ะ
แล้วก็มาได้เงินอีกทีหนึ่งตอนวันที่ยี่สิบไปแล้วนะแต่ว่าก็เหนื่อยยากลำบากกายนะเพราะว่าไอ้ไอ้ของที่ทำไปอ่ะ
ค่ะ
นะครับไอ้ไอ้ของที่ลงทุนไปเนี่ยเกี่ยวกับการเงินนะเรื่องงานไม่เกี่ยวนะ เงินอ่ะมันมัน มันได้ไม่ มันได้ไม่เต็มไม่เต็มหน่วย
ค่ะ
นะครับชื่อเสียงมาเต็มนะ
อ่า แต่เงิน
ชื่อเสียงมาเต็ม
รายได้ไม่ดี
แต่รายได้อาจจะได้ไม่ดีเท่าไหร่
ไม่ดีค่ะนะคะ
นะครับ งานปังครับงานปัง
งานปังเงินไม่ปังเงิน
ตัวคุณก็ปังแต่เงินไม่ค่อยปัง
เงินไม่ปังนะคะ นี่คือครบถ้วนนะคะสำหรับคนราศีกันนะคะ เรื่องของตัวเองการงานการเงินแล้วก็เรื่องของคู่ครองนะคะ ยังไงก็ตามนะคะ คนราศีกันนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับรายการส่องทะลุฟ้าด้วยนะคะ เพื่อเราจะได้มีกำลังใจแล้วก็อยู่กันยาวๆต่อไปนะคะ